สวัสดีท่านผู้ชมที่รักครับ ผมอาจารย์สิงห์ธนบูรณ์ศูนย์พระเครื่องสมเด็จสยามบารมีขัวโตช่องสิงห์ส่องพระ วันนี้เราจะมาส่องนะครับ หลวงปู่เผือกนะครับเหรียญเสมาหลวงปู่เผือก หลังพระพุทธนะครับปี สองสี่เก้าหก เป็นพระของจังหวัดสมุทรปราการที่นิยมกันครับ หลวงปู่เผือกนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับ เป็นเกจิอาจารย์นะครับ สายสมุทรปราการนะครับ ก็เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เผือกนะครับ วัดกิ่งแก้วนะครับ เป็นเหรียญรูปเหมือนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังพระพุทธนะครับ ก็หรือลักษณะคล้ายองค์หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่นะฮะ หลังพระพุทธนะเป็นเอกลักษณ์นะครับ เหรียญเสมาเนี่ยนะครับ ก็สร้างในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับ ก็เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเป็นเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับ ที่นิยมนะครับของชาวสมุทรปราการนะครับ แล้วก็ถือว่าสร้างก็ไม่มากนะฮะ นะแต่ก็เป็น ที่นิยมนะครับ แล้วก็เป็นพระที่มีประสบการณ์นะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ เสมาเนี่ยก็ก็ลักษณะที่เหรียญเราต้องดูนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะต้องดูนะครับ บางท่านก็บอกว่าดู ตำหนินะครับของของแต่ละ ลายเส้นนะครับตำหนิความคมชัดนะฮะขององค์พระนะครับ นะ แล้วก็ลายเส้นต่างๆนะครับ แต่ลักษณะองค์นี้นะครับเหรียญเหรียญเสมาเหรียญนี้นะครับ เหมือน เอาไปจุ่มรักนะครับนะหรือไปลมดำมานะครับนะ นะถูกไปลมดำมานะครับ ก็ทำให้ลักษณะของ ผิวของพระเนี่ยนะก็จะเป็นสีดำๆด้วย นะฮะแต่ ผมสอบแสวงหานะครับ เหรียญของ หลวงปู่เผือกนะครับ วัดกิ่งแก้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมดูก็คือผมก็จะดู นะครับโลหะนะครับ เพราะโลหะของท่านนี้ก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีนะครับนะฉะนั้นเป็นเนื้อ ทองแดงนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นทองแดงเก่านะครับ ที่มีอายุ นะฮะเกือบเกือบเจ็ดสิบปีเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ความคมชัด แต่เหรียญนี้อาจจะดูแบบดูยากหน่อยนะครับ เนื่องจาก ลมดำนะครับ ก็เลยทำให้ลักษณะขององค์เนี่ยนะครับ แต่ความคมชัดเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ความคมชัดตัวหนังสือนะครับ ลายที่แกะรอบๆองค์เนี่ยนะครับ นะ ขอบการตัดเนี่ยนะครับ ก็เป็นธรรมชาตินะครับ ลักษณะขององค์พระพุทธเนี่ยนะครับ ก็ดูก็คมชัดนะครับ มือพระพักตร์นะครับ นะแล้วก็ ลักษณะของยันต์อักขระต่างๆเนี่ยก็คมชัดนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าท่านใดที่จะแสวงหาโดยเฉพาะพระที่เป็นเหรียญเนี่ยนะครับนะเราก็ต้องหาจุดนะครับ จุดในการที่เราจะต้องศึกษานะฮะโดยเฉพาะว่าเรามีเพื่อนนะครับหรือเรามีตำรา นะครับของ คนที่นะครับอยู่ในพื้นที่หรือเป็นลูกศิษย์สายตรงนะครับหรือเป็นคน ที่อยู่แถววัดกิ่งแก้วนะฮะ เป็นพื้นเพหรือคนสมุทรปราการเนี่ยนะฮะก็เป็นสิ่งหนึ่งนะฮะที่มีสำหรับตัวผมเนี่ยก็ นะครับอยู่กับหลวงตานะครับอยู่วัดมาตั้งแต่เด็กนะฮะเหรียญนะครับพระของหลวงปู่เผือกนะฮะเกือบทุกรุ่นนะครับก็จะผ่านสายตาผมนะครับเพราะหลวงตาก็มีเกือบทุกรุ่นนะฮะเพราะตอนนั้นหลวงตาก็เก็บไว้เยอะมากนะครับพระที่เป็น อของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วไม่ใช่ว่าเป็นจะพระขุดสะเล็กขุดสะใหญ่ นะเหรียญ เสมานะครับเหรียญฝาบาทนะฮะรุ่นหนึ่งรุ่นสองนะครับโดยเฉพาะบัวเนี่ยนะครับ นะ พระผงนะฮะที่เป็นบัวเนี่ยนะครับมีเป็นย่ำๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเรามี เขาเรียกว่าความรู้ในการที่ จะสะสมพระเครื่องนะครับ เราก็ จะได้ของแท้นะครับเอาไว้นะฮะสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดูเสมอนะครับในการสะสมก็คือ ความคมชัดนะฮะพระเนี่ยถ้าเบอร์นะครับหรือเบอร์เบอร์มากๆเนี่ยนะโอกาสที่จะปลอมก็จะสูงนะครับนะแต่ถ้าพระคมชัด เหรียญนะครับหรือบางคนก็ดูจากที่มามาจากผู้ใหญ่มาจากตรงไหนนะครับมีที่มาที่ไปนะครับได้มาจากใครนะครับมีที่มาที่ไปดังนั้น ก็จะทำให้พระที่เราได้ครอบครองเนี่ยก็จะได้เป็นของแท้นะครับเป็นของที่ เราเขาเรียกว่ามีคุณค่าทางใจนะครับ สำหรับผมเนี่ย คิดเสมอว่าถ้าเรามีวาสนาบารมีเราเป็นลูกศิษย์หรือเราศรัทธานะเราศรัทธาเรา เอ่อเขาเรียกว่าศรัทธาแล้วก็มีความเชื่อนะ ในเรื่องของพุทธคุณของท่านเนี่ยก็จะสามารถ ทำให้เรา มี โอกาสหรือมีวาสนาที่จะได้ครอบครองนะครับโดยเฉพาะเหรียญเสมาเนี่ยฮะหลังพระ รูปเหมือน หลวงปู่เผือกและด้านหลังเนี่ยเหมือนพระพุทธเนี่ยนะครับเราก็จะมีโอกาสได้ครอบครองนะฮะนะ แล้วก็พุทธคุณท่านเนี่ยนะครับตามความเชื่อความศรัทธาเนี่ยนะผมก็แฝงมาตั้งแต่เด็กนะฮะนะเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย เรื่อง อะไรเสริมธุรกิจการงานการเงินนะครับโชคลาภนะฮะ อันนี้ก็มีนะครับในความเชื่อนะฮะ ในความเชื่อและศรัทธาของแต่ละท่านเนี่ย นะในสิ่งที่เรามีเนี่ยนะครับเชื่อว่าพระเกจิอาจารย์เนี่ยนะฮะ ทุกๆองค์เนี่ยนะครับทุกท่านเนี่ยก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะฮะท่านก็จะมี พุทธคุณ นะฮะในการที่ท่านได้ปฏิบัตินะ อยู่ในพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็ได้สร้างเหรียญเป็นที่ระลึกขึ้นมาเนี่ยก็หวังว่าเอาไว้ให้ญาติโยมนะครับได้เอาไว้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจในการที่จะ การใช้ชีวิตให้อยู่อยู่เย็นเป็นสุขนะครับและให้ประสบความสำเร็จในทุกด้านที่ตัวเองต้องการนะครับส่วนเรื่อง ราคานะครับก็ราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับก็อยู่กันหลักหลักหมื่น นะฮะหลักหมื่นหรือจะหลักพันหรือจะหลักหลายๆหมื่นนะฮะก็ขึ้นอยู่กับ ผู้เช่ากับผู้ให้เช่าอยู่แล้วนะฮะเพราะทั้งนี้ทั้งนั้นนะการที่จะสะสมพระเครื่องไว้เนี่ย ก็บางคนก็หวงนะฮะบางคนมีเหรียญเดียวอย่างเงี้ยนะครับเราจะเช่าเท่าไหร่ก็ไม่ปล่อยนะครับก็อยู่ที่ว่าคนคนนั้นชอบเหรียญอื่นก็ไม่ชอบนะครับแต่ก็ชอบอยู่เหรียญเนี้ย ถูกตาถูกใจนะครับเท่าไหร่ก็สู้นะแต่เจ้าของก็ ก็ก็รักนะฮะแล้วก็หวงก็ ก็ไม่ปล่อยเหมือนกันดังนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า วาสนาบุญบารมีนะครับของการที่จะได้เป็นผู้ครอบครองเหรียญเหรียญนั้นนะครับเหรียญเหรียญนั้นว่าเราจะมี วาสนาบารมีไหมที่จะได้เป็นเจ้าของนะครับเป็นผู้ครอบครองเหรียญนั้นแต่ถ้าผมเชื่อเสมอนะครับถ้าตรงไหนนะครับที่เป็นของเรานะฮะแล้ว มีโอกาสที่จะได้มาเสริม นะครับ ธุรกิจการงานการเงินของเราได้เราก็มีโอกาสที่จะได้เป็นผู้ครอบครองด้วยเหมือนกันนะครับดังนั้นวันนี้ถ้าเรานะครับจะแสวงหานะฮะโดยเฉพาะเหรียญเสมาหลวงปู่เผือกเนี่ยนะครับหลังพระพุทธเนี่ยนะครับก็ถือว่า เดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างหายากแล้วนะครับถ้าท่านมีโอกาสหรือท่านเจอว่าเหรียญไหนเป็น ดูแล้ว แท้แน่นอนไม่ปลอมเนี่ยนะครับท่านก็ต้องรีบนะฮะหยิบฉวยเอาไว้นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยโอกาสก็ไม่ได้มาบ่อยนะถ้าเรามีโอกาสเป็นผู้ครอบครองก็ได้ นะ หาเช่านะครับแล้วก็เก็บสะสมไว้ให้กับตัวเรานะฮะให้กับลูกหลานนะฮะที่จะเอาไว้เสริม ธุรกิจการงานการเงินให้กับตัวเองได้นะครับสำหรับคลิปนี้ท่านฟังนะครับดูแล้วก็เห็นว่าดีมีประโยชน์นะครับฝากท่าน ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ ช่องสิงห์ส่องพระของผมด้วยนะครับสิ่งใดที่มีประโยชน์นะครับ ก็ฝาก ไว้ด้วยนะครับสิ่งใดที่มันไม่มีประโยชน์นะครับก็ต้องขออภัยมาตรงนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ทำช่องขึ้นมาก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นความรู้ในการแลกเปลี่ยนให้กับสมาชิกทุกท่านได้ เอาไว้ศึกษาไว้ เพื่อในการสะสมพระเครื่องของเรานะครับขอบคุณมากครับ